Bye bye ท้องฟ้า bye bye สายลมจิตใจรู้สึก สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน น้องเกดกับน้องเกณหลับอยู่ในรถ
ส่วน น้องเกดกับน้องเกณหลับอยู่ในรถนะยังอยู่กันที่จังหวัดพังงานะคะคลิปที่แล้วไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตมา
พังงาค่ะ ถูกต้องไม่ใช่
ไอ้ไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตเล่น surfboard มาที่ทะเลเลยนะคะก็ใครยังไม่ดูตามไปดูนะ
surfboard ในทะเล ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาตะเวนกินกันละนะกับกิจกรรมมากมายพังงาเที่ยวได้ทุกฤดูอ่ะไปเริ่มที่ร้านแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ ควนในเหมืองค่ะ ร้านอาหารในเหมืองมิชลินสามปีซ้อนนะคะ อร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกัน
โอ้โหเข้ามาในร้านนะฮะเอารวมของเก่านะนี่จงเกงยีนนี่นะมีพวกแบบ ของเก่านะแอนเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เกิดไม่ทันนะเนี่ย
โอ้ยเยอะแยะมากมายเลย ประดับประดาด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอย
อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะคะเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันค่ะ
อือหื
อืมอาหารเต็มโต๊ะกินแล้วนะคะอืม
อ น่ากินมากเลยนี่
คือต้องบอกเลยร้านนี้อ่ะเขาชนะรางวัลมิชลินสตาร์มา
ใช่สามปีซ้อน
ปีเท่าไหร่นะ
สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้โหเรียงมันต้องมีดีนะฮะเดี๋ยวเขามีเมนูที่ชนะรางวัลมิชลินสตาร์มาสามเมนู
นะเขามี ใช่
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ชม
มือโอ้โอ้โหทุ่มเทมากๆดูท่า แว้นแว้นไหน
อ่านะคะฝนตกพอดีกินข้าวเสร็จนะฮะเราก็มาเที่ยวหน้าฝนก็ต้องเจอฝนอย่างนี้แหละ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันต่อที่ Board Factory นะคะที่นี่เนี่ยเข้ามาถึงทางเข้าก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็น
คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่เล็กๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกระบวนการการผลิตของเขากันนะไป นี่จากตรงนี้นะคะเราสามารถเห็นกระบวนการการผลิตเขาระดับหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้าไปนะคะเพราะว่ามันจะมีฝุ่นมีอะไรเนี่ยนะเราก็ดูได้แต่ประมาณตรงนี้นี่ ทำอะไรกัน
แต่เจ๋งเนาะ
อืม
ก่อนจะออกมาเป็นแต่ละกระดานเลยนะคะ
อ่าแต่จริงๆเราไม่ต้องดูกระดานกันไหนก็ได้ครับเรามีกระดานตรงนี้อยู่ <laughs> กายพาขึ้นข้างบนนะฮะ เป็นไงฮะ ข้างบนเป็นอะไร อ๋อเป็นมุมแบบ นี่นี่โอ้ยมุมถ่ายรูปอะ มีโต๊ะมีเต๊ะค่ะโอ้นี่บอร์ดเต็มเลย โอ้ pattern board อ๋อมีเป็นบอร์ดเยอะเลยนะคะนี่ มีทั้งนี่ด้วย
แหม
นี่ก็มี shop นะ
ใช่เรียกว่าถ้าใครมาอุปกรณ์ไม่ครบไม่พร้อมมาที่นี่นะ
บอร์ดใหญ่เบ้อเร่อเลย
ได้หมดทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเดินชายหาดชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยแนวสปอร์ตเลยบิกินี่ก็มีอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่ชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะข้างหน้านี้นะคะเขาก็มีแบบว่าสถานที่แบบเป็นให้เล่นกันสนุกสนุกเนาะเป็นมี ramp ที่เป็นแบบวงกลมแบบนี้นะคะโอเคเลยนะก็มาเล่นได้ค่ะพกเซิร์ฟสเก็ตของตัวเองมาได้เลยนะสบายมากๆ
กดหยุดซะงั้น
ถูกต้องอ่ะ
โอ้โหสลับไปสลับมาอ่า
แดดดีกลับมาเหมือนเดิมนะคะ อ่ะบ่ายนี้เราก็มาต่อกันที่คาเฟ่สวยๆเก๋ๆนะคะ
garang artisan icecream เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่ามา
สองอย่างแรกมาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เป็นเค้กลอดช่องค่ะ คือแบบดูน่ากินมากเลย เป็นลอดช่องน้ำตาลโตนดด้วยนะ นะ ส่วนอันนี้เป็นมัทฉะอัฟกาโต้ค่ะ เป็นไอศครีมวานิลาราดมัทฉะ
เฮ้ยมันสนุกจังเลยอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช
เอาราดเองเหรอ
่ ราดเอง
อ๋อโอ้โห
น่ากินมาก มา
อืมเดี๋ยวกินเลย
เดี๋ยวพี่เกณอยากกิน
เกนจะกินเหรอ เยี่ยมไหม
อร่อยไหมเย็น
เยี่ยม
มา เดี๋ยวแกชิมอันนี้ให้ เป็น
ลอดช่องน้ำตาลโตนด
เค้กลอดช่อง อ่ะ มา
อืม หอมไหม
เหมือน
โอ้ my god เห็นครัวซองแล้วแบบว่า
เข้าหน้าพ่ออิน นี่จะให้เทียบกับ iPhone สิบสาม
สิบสอง
สิบสอง Max Pro Max นี่ดู
ชิ้นใหญ่
อันเท่ากันนี่อ่ะอ่ะดูดิ ใหญ่กว่าอีก
คือ
<laughs>
และราคาเขาไม่แพงด้วยนะคะป๊าป๊า
เก้าสิบห้าบาท
หอม หอมมากๆเลยส่วน
โอ้ยมามาเจนเจนเจน
ส่วนไอติมของมาม่าเนี่ยนะคะ เป็นไอติมสับปะรดมะม่วงน้ำปลาหวานเสิร์ฟมาแบบนี้เลย นี่ โอ้โห ดูแบบน่ากิน เดี๋ยวขออนุญาตชิม
อ่ะป๊าป๊าตักให้
นี่ กินอย่างนี้
อ่ะเข้าปาก
อืม สุดยอดเข้ากันอย่างบอกไม่ถูก อื้อหือ อร่อยเด็ดจริงๆค่ะ
อืม จากมีดนะฮะ feeling ดูกรอบนะฮะ คือเราจะหยิบกัดไม่ได้เลยแบบนี้ จะหยิบกัดไม่ได้เด็ดขาด
ใหญ่มาก
มันจะไม่ไหว อืม อืม
ดีไหม
อืม
จริงเหรอ
กรอบเลยมากอืม อืม แต่ว่าซอสคาราเมลเขาหวานไปนิดนึงนะ หวานระดับนม ส่วนตัวเป็นคาราเมลอร่อยมาก อืม ยกนิ้วให้ อืม
อ่ะ อันนี้นะคะเป็นพาทิตยูสุนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าไอติมยูสุกับเยลลี่สีฟ้าไม่รู้คือรสอะไรแทนทะเลนะคะ
แต่ว่าเป็นแทนทะเลนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นบิสกิตที่แบบแทนทรายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี
ดูช้อนเขานี่
ปลาวาฬ
ช้อนรูปหัวใจ
น่ารักมาก
<laughs>
อ่ะ มา เรามาชิมดีกว่า
อืมนี่ อันนี้เป็นอะไรเยลลี่เหรอ
นี่ไงยูสุเป็นพระอาทิตย์ไง
อ๋อ อืม
ที่เนี้ยคือแบบ
create ดีนะ
เมนูเขาอะคือ create ทุกอันเลยนะคะแบบ
อืม
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
สดชื่น
จานนี้ร้อยสิบเก้าบาท
อืม อืม
อร่อยมาก
ดี
แหม่ไปที่ไหนที่ไหนในพังงานะคะ ก็มีสนามเซิร์ฟสเก็ตให้เล่นแบบนี้นะคะ จัดว่าพังงาเนี่ยเป็น surf town เลยก็ว่าได้ ชิลไหมคะเด็กๆ ชิลมาก ดีมากไหม ดีมาก
อ่ะวันนี้ไหนๆก็จะเป็นมามาเมืองเซิร์ฟแล้วนะมาเอาให้สุดนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่เล
ใช่ เลเบค่ะ
Lay Bay Khao Lak Surf Capital นะคะก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมลาเวล่าซึ่งในแขกของโรงแรมลาเวล่าหรือว่าลาฟอร่าสามารถเข้ามา
เซิร์ฟเซ็นทรัล
ใช่ก็คือในโรงแรมในเครือสามารถมาใช้บริการได้ฟรี
ใช้บริการได้ฟรี แต่ถ้าสมมุติเป็นคนนอกเสียหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรเล่นกันบ้างพร้อมไหมเด็ก
อลังแน่ๆค่ะ
พร้อมค่ะ
ๆเออไป
ฮะ
มีมีโค้ชมา train ให้นะคะเราก็จริงๆเราพอเล่นเป็นระดับหนึ่งนะฮะอาจจะไม่เซียนมากกายโชว์ดิ อันนี้คือยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ออกมาเดี๋ยวกระแทกหัวปากกระแทก
อันนี้คือยังไงล่ะเนี่ย
นี่แหละก็ขึ้นไปเลย
<laughs>
เสียวไส้มาก
อ่าอัปเดตนิดนึงค่ะเมื่อกี้ข้อมูลผิดนิดนึงนะคะก็คือว่าคนนอกเข้าฟรีละอืม
ใช่ค่ะก็คือคนนอก ถูกต้องเข้าฟรีแต่ถ้าสมมติไม่ได้เอาบอร์ดตัวเองมานะคะก็เสียค่าเช่าบอร์ดสามร้อยบาทแล้วก็ค่าอุปกรณ์ safety อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
หลังจากวันนั้นเนี่ยที่หลอกเงินป๊าป๊าซื้อบอร์ดไปอ่ะบอกสัญญาว่าหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งเล่นไม่หมดกี่ครั้งฮะประมาณ
สองครั้งท้วน
<laughs> ในรอบครึ่งปี
สองครั้งถ้วนนี่คือต่อเดือน
สองครั้งในรอบหกเดือน
ครึ่งปี
ไปเลยเล่นชดเชย
เดี๋ยวมามาเล่นไม่เก่งอ่ะ
ลองดูบอร์ดตัวนี้ไหมสองหมื่นสองครับตัวนี้
ได้ได้มันเรียบมันเรียบเรียบเอง
สองหมื่นสอง
ครับมีห้าสิบตัวทั้งโลกตัวนี้นะครับเป็น limited ใช่
อ๋อเหรอ มามาเอานี้
อ่ะเอาดิเอาพิเศษเลยครับตัวนี้
อันนั้นเนี่ย ไม่คู่ควรกับเธอมานี่ไอ้อันนี้อ่ะ
นี่ จัดไป
มันมันไม่ลื่นมากใช่ไหม
อ่าตัวตัว truck มันจะต่างกัน เพราะตัวที่พวกนี้มันมีจะเป็นสปริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว
อ๋อ
bushing นะครับ อ่าลองดู
วันนั้นเขาสอนเขาสอน
อย่าช้าคนเขารอดูอยู่
เดี๋ยวแหวกแหวกไปให้หมดพื้นที่ต้องแบบ
นี่
เดี๋ยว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 มีอะไรให้แหวกหันไปดู ให้แหวกไปไหนมีอะไรให้ดูเอา อ่าพร้อม
หนึ่งสองสาม
ตั้งเท้าตั้งเท้าใหม่ตั้งเท้าโอเคปรับปรับเท้าปรับเท้าโอเคเท้ามาหลังหน่อยโอเคปั๊มไป
ดูดูไกลไกลแซงแล้วไกล
ปั๊มยังไงคะ
ปั๊มหน้าและหลังครับหน้าและหลังหน้าหน้าหลังโอเค
ไกลแซงไกลแซง
โอเคอ่าถูกต้องหน้าและหลังใช่อย่างนั้นครับบิดไป
ต้องกดนะ
อ่าเห็นไหมฮะ
หนึ่งรอบอะไรกลับมาเร็วอย่างเงี้ย
พี่เขาพากลับมา
อ๋อ เอ้
เอ้
ย
ยเเลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่
อ่าแนะเดี๋ยวแนะนำแนะนำท่า
เฮ้ยป๊าป๊า
ไปเกณฑ์ไปไป ไป ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
ติดติด
ติดติด
เอาเบอร์เกอร์อันหนึ่งนะคะไม่ได้สั่ง
แหมเห็นน้องก็หน้าตาดีไม่ได้เลยนะออกมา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 โอ้
ไม่ได้หรอกแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิจะบอกว่ามาที่นี่ก็คือเล่นเสร็จเหนื่อยๆไม่ต้องกลัวหิวนะคะเพราะเขามี food truck ที่ชื่อว่า Fat Boy นะขายทั้งแบบซูชิเป็นเซตเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้ที่แบบกินง่ายๆนะคะ
อ๋อ โอเคหึงหึงไปละไปละ
แม่อาหารเขาน่ากินเนาะ
เขามีซูชิโรลด้วยนะคะอร่อยมากเลยนะเนี่ยอันนี้อะไรเนื้อเหรอ
ใช่แล้ว อันนี้เนื้อค่ะ
อ๋อ หมูคำโตๆค่ะ อือหือ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
รสชาติเต็มปากเต็มคำมาก <laughs>
อืม อืม
ต่อต่อกันอีกร้านเนี่ยอีกวันนะฮะทริปนี้เราเต็มไปด้วยคาเฟ่เก๋ๆสวยๆนะ
จะบอกว่า ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เต็มไปด้วยเมืองเซิร์ฟจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าทุกร้านคาเฟ่นะไม่ว่าจะแบบเครื่องดื่มหรือเมนูที่น่ากินแล้วนะเขายังขายอุปกรณ์สำหรับแบบนักเซิร์ฟสเก็ตหรือแบบพวกที่ชื่นชอบอุปกรณ์เอ่อกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยนะคะ
อ่า อ่ะมาที่ร้านนี้เลยค่ะชื่อว่า
The Place เขาหลัก
The Place Khao Lak นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นภาพสวยๆชมกันเลยดีกว่านะ อ่ามามากินอ๋อ โอ้ย
อืมอร่อยอร่อย
ยังไงเนี่ยอ่ามามากินมามากินอ่ะ
ให้เกณฑ์อ่ะป้อนเกณฑ์ป้อนเกณฑ์ก่อนป้อนเกณฑ์
อ่ะกินกิน โอ้ยกันใหญ่คำใหญ่อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะอ้ำอร่อยแล้วยกนิ้วนะถ้าอร่อยยกนิ้วนะยกนิ้วว่าโอ้แบบนี้
เนี่ย คนนี้เนี่ยค่าตัวไม่ใช่ถูกๆนะจะบอกให้สั่งอะไรก็ทำ
เงินอาจจะซื้อไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นของเล่นอาจจะไม่แน่
<laughs> แต่ซื้อ เป็นไง
รุ่นนี้ไม่น่าเหมาะกับแอนหรอก เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนรุ่น
ปาก ทำไมถึงไม่เหมาะ
มันเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าอก
แต่ฉันมีพุงสู้นะ
เออจริง
พุงนำนมอ่ะได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
แปลกๆนะแต่ว่า
ไม่รู้จักเทรนด์ยุคใหม่ซะแล้ว Real size mommy real size เข้าใจไหม
มาต่อกันนะฮะที่ Taonga Surf Club ค่ะนี่พวกเราทำอะไร นี่เราจะมาเล่นเซิร์ฟจำลองกันนี่เขามีแบบคนนี้น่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 อ่าเดี๋ยวเจ๊จะโชว์ให้ดูนะฮะว่าเจ๊ทำได้แค่ไหนนะฮะ
เดี๋ยวจะลอง
อ่ะไปใครพร้อมลุยเลย อ่า โอ้ เล่นไปโค้งซ้ายเลยโอ้โห เอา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  เอาเจ๊ไป มองไกลๆมองไกลๆ ลงก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ บายบายท้องฟ้าบายบายสายลมจิตใจดวงกระมุก เก่งมากเก่งมาก เอ้า
ว้า
ว้าวสวยไหมลูกฮะ
ว สวยมากเลยค่ะ
สวยไหม
ได้มาสักทีเสม็ดนางชีนะคะ
ไม่ถ้ามาพังงานะคะต้องแนะนำเลยมาชมวิวกัน
ใช่
สวยแบบลืมหายใจกันเลยทีเดียว
ถูกต้องนะคะ
นะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของทริปของเราที่พังงานะฮะพังงาเที่ยวได้ทั้งปี
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณสายการบิน
ไทยเวียดเจ็ตแอร์นะคะ
ไทยเวียดเจ็ตแอร์ด้วยนะคะที่สนับสนุนนะคะวันนี้ไปแล้วดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
เอ้ยคำรามด้วยอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย